ลมแห้งดีขนาดเอาสวัสดีครับ พอกันอีกครับโกบอลพาลุยพากินครับ มื้อนี้ทงใหญ่ครับมาเก็บข้าวเหนียวให้เพิ่น นี่นะครับเดี๋ยวข้าวเหนียว ฉะนั้นดูเขานะครับ อู้งามหลายพี่น้องเบิ่งง่วงเขาครับ ตั้งแต่เกี่ยวข้าวเหนียวมามีทงนี่แหละครับงามแห้งกว่าหมู่ครับ ลุยสองคันเลยครับ พร้อมกัน เบิ่งห่วงเขาครับข้าวเหนียวพันเตี้ยครับงามหลาย มาคันเดียวก็สิบ่ได้เอาจักเทื่อนะครับก็ได้มาสองคันไปเลยครับ ตัวนี้เก้าหานะครับ อันนั้นน้อยหาครับ ผมว่าสองกลุ่มบ่อย่างนอกหน้าให้นี่นะครับ งามนายเบิ่งห่วงดิพี่น้อง วันนี้เจ้าของหน้าเพิ่นก็ขยันนำนะครับ เก็บข้าวเจ้าออกจนหมด เสาไฟโดม ใส่เขา โอเคอยู่แล้ว มาครับ ขอยืนๆแบบนี้มากร้ายครับผม ด้วยอย่างเดียวครับอ้วนอ้วน เก่าหาครับโดยเสียก้าครับ ร้อยห้าขับโดยเสียแพทครับ งามแหมเมืองที่ดาพี่น้องห่วงเขา ห่วงเขาคักๆเลยเนี่ย เมืองที่ดาเพิ่นเห็นห่วงเขาเจ้าเพิ่นไปหยิบออกทันทีเลย <laughs> ขยันซ้ำไหนเอาเจ้าของนาเอา แล้วจะว่าเขาเขางามปานนี้นะครับพี่น้อง อันนี้จะเป็นงานสุดท้ายนะครับของอำเภอพิบูลนะครับผม วันที่แปดจะย้ายรถไปร้อยเอ็ดนะครับ มื้อนี้ก็สิเตรียมรถนะครับผม มาแล้วครับ ดันดีเหมือนเดิมครับโอ้เขายืนนี่มักใจร้ายนะพี่น้อง จวดดีนะครับ เฟื่องตกลง อ่าตกข้างตอเขาครับผมเฟื่อง หลังจากที่เราเช็คแล้วเกี่ยวสบายด้วยครับ เกี่ยวฉลุยครับงานสุดท้าย ของอำเภอพิบูลครับ จอดทากันนะครับ ให้ท่านหนึ่งเก็บมุมก่อนนะครับ อยู่นี่ประมาณ เจ็ดไร่นะครับ สองไร่ มาอีกแล้วครับ ร้อยห้าปากกว้างสองเมตรเจ็ดสองเมตรแปดนะครับ เก้าหากว้างสองเมตรห้านะครับปากกว้างกว้างนะครับอุ้มซ้ำกันครับตันสามครับ อุ้มต่อกันครับ เกี่ยวดันคอสปริงครับ บ่ต้องแต่งไหนครับรอยหาดันดีอยู่แล้วเฮา ไปนะครับ เขายืนนี่มากหลายครับพี่น้อง จวดเหมือนเดิมครับเดินซ่าครับ เราต้องเดินเร็วนะ เฟืองหน่อยหาเก้าหาครับคล้อง เมืองเขางามได้ครับ ข้าวเหนียวพันเตี้ย แนะนำมาไว้นะพี่น้อง ผมถ่ายยืนอยู่นี่นะครับ เอาเมืองรอบนี้นะครับผม เขาเยอะดีไว้ใจครับผมหน่อยหาจวด จวดจริงอีดีจวดอีดีนะ อ่าส่วนคลิปนี้ผมขอจบไปแค่นี้นะครับผมผมถ่ายไม่เบิ่งครับเบอร์ข้าวเหนียวผลงานไม่ดีครับพันนี่ นี่งานสุดท้ายแล้วครับมืออนมือเฮือห้องกระใหญ่รถไปรอยเอ็ดนะครับมืออนเตรียมรถนะครับ นี่จากงานสุดท้ายจากอำเภอพิบูลนะครับปีนี้จบแล้วครับผมฤดูกาลปีนี้ของอำเภอพิบูลนะครับ พอกันไหมครับปีหน้าครับ เดี๋ยวจะเปิดโตอยู่ร้อยเอ็ดครับผมอำเภอหนองพอกครับ อ่ะขอบคุณหลายๆครับที่เขามาเบิ่งอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม